พวกทหารฝ่ายปัญจาลนคร ที่ประจำการอยู่รอบกำแพงเมือง ได้เห็นประจักษ์แก่สายตาตนเอง ต่างก็พากันพิศวงไปตามๆกัน โดยเฉพาะพระเจ้าจุลนีนั้น ทรงฉงนพระหฤทัยอย่างมาก ถึงกับมีพระราชดำรัสถาม ในท่ามกลางข้าราชบริพารว่า ท่านทั้งหลาย มีใครน่ะพอจะทราบบ้างว่า ข้าวที่งอกขึ้นเหนือกำแพงเป็นทิวแถวนั้นน่ะ เกิดขึ้นได้อย่างไร อมาตย์ซึ่งเป็นคนของมโหสถ จึงถือโอกาสกราบทูลท้าวเธอว่า ขอเดชะ เมื่อครั้งที่ข้าพระองค์เข้าไปสอดแนมเหตุการณ์ภายในพระนคร เคยได้เห็นกองข้าวเปลือกที่ถูกทิ้งไว้บริเวณริมกำแพง ข้าพระองค์จึงหยิบข้าวเปลือกนั้นขึ้นมาดู ทันใดนั้นชาวเมืองกลุ่มหนึ่ง ก็บอกแก่ข้าพระองค์ว่า ท่าทางท่านคงจะหิวมากสินะ ข้าวในเมืองน่ะมีมากมาย ถ้าท่านต้องการ ก็จงเอาชายผ้า ห่อข้าวเปลือกนี้ไปหุงกินที่เรือน ตามแต่ท่านต้องการเถิด ข้าพระองค์แปลกใจจึงสอบถามดู ในที่สุดจึงทราบมาว่า มโหสถบัณฑิตน่ะ เป็นผู้ฉลาดรอบคอบ เล็งเห็นภัยที่อาจมาถึงในอนาคต จึงเตรียมการสะสมเสบียงไว้ล่วงหน้าด้วยความไม่ประมาท เขาได้ให้ชาวเมือง ขนข้าวเปลือกมาจากไร่นาทั่วทั้งเมือง มาเก็บไว้ในฉางหลวงเป็นอันมาก เท่านั้นยังไม่พอ อาคารสถานที่แห่งใด ที่เป็นเรือนร้างว่างเปล่า มโหสถก็ให้นำข้าวเปลือก มาบรรจุไว้เต็มทุกที่ไป รวมแล้วก็มีปริมาณมากมายเกินพอที่จะเลี้ยงผู้คนได้ทั้งเมือง เมื่อมโหสถเห็นว่ายังเหลืออีกเป็นอันมาก ที่ยังไม่มีที่เก็บ จึงให้กองทิ้งไว้ริมทาง และบริเวณกำแพง ข้าวเปลือกเหล่านั้น เมื่อถูกแดดเผาก็แห้ง ครั้นต่อมาได้รับน้ำฝน จึงได้งอกขึ้นเป็นข้าวกล้าอย่างที่เห็นนี่แหละพระพุทธเจ้าค่ะ พระเจ้าจุลนีได้สดับดังนั้น ก็ทรงสำคัญว่า มิถิลานครน่ะ เป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ด้วยธัญญาหารอย่างเหลือเฟือ ถึงขนาดว่าไม่มีที่จะเก็บ จนต้องแจกจ่ายให้ชาวเมืองไปบ้าง กองทิ้งริมทางบ้าง ท้าวเธอทรงดำริดังนี้แล้ว จึงตรัสถามพราหมณ์เกวัตอีกว่า ท่านอาจารย์ เห็นทีว่าเราเนี่ย คงไม่อาจจะยึดมิถิลานครด้วยอุบายนี้เป็นแน่ ท่านอาจารย์น่ะ ยังพอจะมีอุบายอย่างอื่นอีกหรือไม่ล่ะ พราหมณ์เกวัตจึงคิดว่า สิ่งที่จะทำให้ข้าวสารอาหารต่างๆสุกได้ ก็คือฟืน ถ้าขาดฟืนแล้วเนี่ยก็เหมือนกับขาดเสบียง เพราะมนุษย์ไม่สามารถจะกินข้าวสารอาหารดิบๆได้ ดังนั้นจึงกราบทูลว่า ขอเดชะ ข้าแต่พระองค์ผู้สมมติเทพ เมื่อล้อมชาวเมืองให้อดข้าวไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ถึงแม้มิถิลานครน่ะจะมีข้าวมากมายแล้วก็ตาม แต่ถ้าขาดฟืนหุงต้มแล้ว ก็ไม่สามารถทำข้าวสารอาหารต่างๆให้สุกได้ ชาวเมืองจะต้องอดตายกันอย่างแน่นอน ดังนั้น เราจึงปิดกั้นเส้นทาง มิให้ชาวเมืองที่อยู่นอกพระนครน่ะ ได้นำฟืนเข้าไปภายในพระนครได้ เพราะธรรมดา ชาวบ้านต้องออกไปหาฟืนภายนอกเขตแดน เมื่อภายในพระนคร ขาดฟืนหุงต้มแล้ว เราก็สามารถยึดมิถิลานครได้อย่างแน่นอน พระเจ้าจุลนีทรงมีรับสั่ง ด้วยพระหฤทัยแช่มชื่นว่า แยบคายดีท่านอาจารย์ ฉันเห็นด้วย ท้าวเธอจึงรับสั่งให้ป่าวประกาศแจ้งเหล่าทหารทราบทั่วกันว่า นับแต่นี้ไปนี่ จงเข้มงวดกวดขัน มิให้ผู้ใด นำฟืนเข้าไปในเมืองได้เป็นอันขาด แต่พอรุ่งขึ้น บนสันกำแพงเมืองมิถิลา ก็มีกองฟืนมาเรียงกองไว้อยู่ด้านหลังทิวแถวข้าวกล้า มากมายก่ายกอง พวกทหารมิถิลานคร จึงพากันพูดเยาะเย้าทหารของพระเจ้าจุลนีว่า เฮ้ย เจ้าผู้เป็นข้าบาทของพระเจ้าจุลนี พวกเจ้าจงอย่าได้หิวตายเสียก่อนเลย จงรับเอาฟืนเหล่านี้นะไปหุงต้มอาหารกินให้อิ่มหนำเถิด ว่าแล้วก็ช่วยกันขว้างดุ้นฟืน จากบนกำแพง ลงไปกองอยู่ที่พื้นเป็นจำนวนมาก เมื่อพระเจ้าจุลนีได้ทราบเหตุการณ์นั้นแล้ว จะตรัสอย่างไร หนทางที่จะยึดมิถิลานครนั้น ไม่ง่ายอย่างที่คิดเลย เพราะมโหสถได้วางแผนป้องกันเมืองไว้อย่างดีเยี่ยม ส่วนว่าพราหมณ์เกวัต จะมีแผนการอย่างไรต่อไปอีก โปรดติดตามตอนต่อไป